สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับชั่วโมงนี้ ฮิตมากครับกระแสมาแรงครับ ท้าวเวสสุวรรณโนปีสองห้าสี่ห้า หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ เปลี่ยนเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากพี่ที่กทม นะครับนี่เลยครับดูกันชัดๆ อ่าตัวหนังสือ นะครับ รองทงรองเท้าเครื่องทรงเครื่องทรง นะครับ อ่า ปิดไปให้พี่เสกสรรนะครับปิดไปให้พี่เสกสรรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับดูด้านหลังครับ ดูง่ายนะครับดูง่ายออกลุงลุงนิดๆนะครับองค์นี้ นี่นะครับ ส่องกันได้ดูชัดๆนะครับ เอาเท่าที่แว่นผมมันจะขยายได้ นี่ เห็นไหมครับดวงตา กลมดิกเลยนะครับ กลมดิกเลย นะครับดูรองเท้าครับรองเท้านี่ต้องมีการแกะลายนะครับ ต้องมีลวดลายอยู่ที่รองเท้าด้วยนะครับนี่ครับตัวหนังสือชัดเจน นะครับคำว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงใต้ฐานเนี่ยนะครับมันจะมีขีดอยู่สองขีดเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่า อ่ะขอปรับมุมกล้องแป๊บนะครับ เพื่อจะเห็น ชัดๆ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเห็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่องกันแบบบ้านๆนะครับดูรองเท้าครับเห็นไหมครับ โอ้โหแว่นไม่ ไม่โฟกัสนะครับ นี่ ให้ดูความสวยงาม นะครับดูเครื่องทรง โอ้โห เอาแบบไม่ต้องส่องกล้องก็สวยนะครับสมาชิกทุกท่าน นี่ครับ ดูกันอีกครั้งนะครับก่อนจะเปลี่ยนมือ นี่ครับผม ดูลวดลายนะครับไปกันช้าๆนะครับดูลวดลาย สวยครับด้านหลังก็คมชัดมากๆครับ ยินดีกับพี่เสกสรรด้วยนะครับ นี่นะครับนี่ดูขอบตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับมันกระเด้งขึ้นมา แต่นี่ของผมนี่เหมือนมันจะขยื่นเนาะ นี่ นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จำปีใหญ่ เล้งยาวยาวตรงไหนมาดูครับ ไอ้ตรงเลขเจ็ดนะครับมันมีหางเห็นไหมครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับหางมันยาวลงล่าง นี่นะครับ ด้านขอบครับดูกันให้ชัดนะครับนี่ นี่นะครับ ดูอีกที ชัดๆอีกหนึ่งครั้ง นะครับเปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับองค์นี้เปลี่ยนมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับยินดีกับพี่ด้วยนะครับ นี่เผื่อท่านใดเข้ามาดู นะครับ เห็นไหมครับตรงเลขห้าคำว่าสองห้า ดูกันเอาเองนะครับ ไม่คุยโมโอ้อวดนะครับ ให้ดูกันเอาเองชัดๆกันไปเลยชัดได้แค่นี้แหละครับ โอ้โหแต่ประติมากรรมการแกะสลักของช่างเนี่ย ถือว่าสุดนะครับพลิ้วไหว เหมือนสายลม นะครับ นี่ชัดกว่านี้มีอีกไหมครับ ของคนอื่นก็ชัดกว่านะครับแต่เราก็ยอของเราอะไรครับ ยินดีกับพี่ด้วยนะครับปิดไปในราคาปีพศนี้หนึ่งหมื่นกว่าบาท นะครับหมื่นกว่าบาทไม่ถึงสองหมื่นเนาะ นะครับคุยกันถูกคอโป้งเดียวจอดเลย นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ